สนับสนุนโดย leelawadeeholiday กอมฟีน่าแอสตาแซนทินพลัส ช่วงอร่อยรอบโลก ปิ้งย่างอาหารทะเลสดๆ จากอ่าววากายาม่าห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่ญี่ปุ่น กับตลาดป่าคุโรชิโอะเมืองวากายาม่าที่รวบรวมอาหารทะเลจากอ่าววากายามะอย่างหลากหลาย
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วาคายาม่า มารีนาซิตี้เป็นเมืองที่ถมทะเลออกมานะฮะ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งเมืองเลย
โอ้โห
สร้างเมืองขึ้นมาเพื่อจะมีรีสอร์ทให้นักท่องเที่ยวพักนะฮะ
พักอยู่
มีตลาดผลไม้นะครับ รวมไปถึงเจ้านี่ด้านหลังฮะ แล่ปลาทูน่า วันหนึ่งเขาจะมีการแล่ปลาอย่างเงี้ยสามรอบคุณผู้ชมฮะ จะมีนักท่องเที่ยวมารอรับประทานเลยนะ
ไม่ใช่โชว์นะ
ไม่ใช่โชว์ฮะ คือแล่ด้วยแล้วก็ขายด้วยเลย
และ คือโชว์ด้วยแล้วก็สั่งกันตรงนั้น
ใช่เลย
สดๆกินกันตรงนั้นเลย
ใช่ครับ คุณผู้ชมถ้าชอบปลาทูน่าแบบนี้สดๆนะฮะ
อืม ถ้าชอบกินปลา
ใช่ ถ้าชอบกินปลาคุณผู้ชมฮะ
และที่มากกว่านั้นคือชอบกินปลาดิบญี่ปุ่น
มาที่นี่เลย ถูก เพราะเป็นแหล่งจับที่นี่เลยคุณผู้ชมฮะ
มัน นี่คือสุดยอดแต่ปลาที่กินง่ายสุดดึงออกมาอย่างนี้เรากินเลย
ที่นี่ ปลาอะไรฮะ
ต้งโก
ขอบคุณครับ <laughs> ผมเป็นลูกศิษย์พระต้องเดินตาม ผู้ใหญ่ อันดับแรกคุณนิรุตคีบปลา อันนี้เป็นบาร์บีคิว อะไรครับ หอยเชลล์เป็นไม้ๆเลย แล้วก็มีเจ้านี่ นี่ปลาอายุ
อายุปลาน้ำจืดนี่ยะ
นี่ นี่
นี่มันทะเลนี่ยะ
นี่
อายุมันน้ำจืดนะยะ
นี่เลยคุณผู้ชม
ปลา
กุ้ง
ไหล
ปลา โอ้ยน่าทานมากอ่ะ นี่ทานคนเดียวหมดเหรอฮะ
ฝากท่านผู้ชม
อ๋อ ฝากให้ผู้ชมด้วย
อืม
อันนี้ของผม ผมอวดบ้างนะฮะ มีทั้งหอย มีครบเลย มีปู มีปลา มีตัวเนื้อนะฮะ มีตัวบาร์บีคิว เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันสุกแล้วมันสดขนาดไหน ตามมาฮะคุณผู้ชมฮะ
โดยที่นี่มีโซนบาร์บีคิวที่ทางตลาดจัดเตรียมสถานที่เอาไว้สำหรับผู้ที่ต้องการนำอาหารที่ซื้อภายในตลาดมาย่างรับประทานอีกด้วย
จะเรียนคุณผู้ชมว่าหัวดีมากที่นี่ทำอาหารสดๆดูดิขายอะไรสดๆแบบนี้แล้วก็เนี่ยเข้ามาปิ้งย่างเรียบร้อยเลย
นี่ นี่ อะไรที่มันช้าสุดเราลงก่อน
ฮะ ไม่ค่อยหิวเลยฮะ
ลูก ไม่หิวแต่
ไม่ค่อยหิว
เราทำให้ท่านผู้ชม
<laughs> อ๋อครับไม่ค่อยหิวเลย คือไม่ต้องมีทักษะอะไรมากนะฮะเห็นสุกแล้วก็ทานเลยใช่ไหมคุณนิรุตต้องมีทักษะอะไรไหมไม่ต้องมีโอเค
มัน มันไม่ต้องมีอะไรเลย
ระหว่างที่รอเรามาดูเรื่องของน้ำจิ้มดีกว่า
น้ำจิ้ม
นะครับคุณผู้ชมนี่คือโชยุของเมืองนี้นะฮะที่เนี่ยทำได้ดีที่สุดอร่อยที่สุดแล้วก็เก่าแก่เป็นร้อยปีเลยนะ
โอ้โดโมริกาโต
อ๋อ ขอบคุณครับ thank you thank you โดโมริกาโตนี่มาน่ารักมากก็มีมาเสิร์ฟชาร้อนๆชาญี่ปุ่น ผมเป็นห่วงปลาตัวนี้จังเลยอ่ะ เอาละ มาสดๆเลยถึงแม้จะไหม้หนังถลอกขนาดนี้ปลาซัมมะคุณผู้ชมฮะย่างสดๆเลยเดี๋ยวลองดู จิ้มโชยุของเมืองนี้ด้วยนะฮะ ผมว่ามันสดอ่ะมันสดแล้วมันก็โชยุมันก็ไม่ได้เค็มจัดมันอร่อยมากมันก็หอมเตาไม่ไหม้อันนี้ด้วยคุณผู้ชมต้องลองมาทานที่นี่สักมื้อฮะเดี๋ยวเราจะรีบจัดการพวกนี้ให้หมดเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมทานด้วยกันฮะเดี๋ยวจัดการนี้ก่อนแล้ว